ต่อไปนี้เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเรานะครับวงสี่แยกนะครับ
เรา ผม ผมไม่รู้นะว่าจะมีคนจ้างหรือเปล่าเนี่ย
นี่ครับใช้เวลาประมาณยี่สิบปีนะครับได้เพลงเดียวครับ พูดเล่นครับ เพลงนี้แต่งไว้ประมาณสิบห้าปีที่แล้วนะครับ สบตาครับ ใจไม่กล้า สบตา เธอไม่เคยอาย ให้เธอรู้ เธอ ใจ ว่าไม่เคยรักใครเหมือนเธอ สบตากับเธอก็เพียงพอ อยากจะขอให้เธอยิ้มให้กัน ได้แต่คิดถึงเธอทุกคืนวันแค่เพียงไปฝันถึงฉันมาแล้วเธอ คนดี สั้นๆความหมายดี